ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 829 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ การศึกษาพระสัทธรรม อันประณีตอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอยู่ในขณะนี้ก็อยู่ในเรื่องของรูปประวัติกนัยในแง่ของการที่จะก้าวไปสู่การปฏิสนธินั้นก็หมายถึงจุติจิตเกิดต่อด้วยปฏิสนธิแล้วจะทำอย่างไรไม่ให้มีปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะธรรมะเหล่านี้ต้องอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เพียงอย่างเดียวค่ะบุคคลผู้จะเป็นสาวกต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นการศึกษาที่เป็นไปตามลำดับเท่านั้นจึงจะเป็นปัจจัยให้ออกจากการปฏิสนธิได้ก็มาศึกษากันบางส่วนเท่านั้นนะคะในมหานิทานสูตรเรื่องของพระอานนทเถระในข้อ 57 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกรุงกุรุชนบทมีนิคมของชาวกุรุนามว่ากมาสธรรมะครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลความข้อนี้กับพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งสุดประมาณและปรากฏเป็นของลึกก็แหละถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ยังปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนเป็นของตื้นนักพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเธออย่าพูดอย่างนั้นอานนท์เธออย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งสุดประมาณและปรากฏเป็นของลึกดูกราอานนท์เพราะไม่รู้จริงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งธรรมะอันนี้หมู่สัตว์นี้จึงเกิดเป็นผู้ยุ่งประดุจด้ายของช่างหูกเกิดเป็นปมประหนึ่งกระจุกได้เป็นผู้เกิดมาเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้องจึงไม่พ้นอบายทุคติวินิบาตสังสาระดูกระอานนท์เมื่อเธอถูกถามว่าชรามรณะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือเธอพึงตอบว่ามีถ้าเขาถามว่าชรามรณะมีอะไรเป็นปัจจัยเธอพึงตอบว่ามีชาติเป็นปัจจัยเมื่อเธอถูกถามว่าชาติมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือเธอพึงตอบว่า มี ถ้าเขาถามว่าชาติมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีภพเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าภพมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าภพมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีอุปาทานเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าอุปาทานมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าอุปาทานมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีตัณหาเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าตัณหามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าตัณหามีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีเวทนาเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าเวทนามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าเวทนามีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามี พึงตอบว่ามีผัสสะเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าผัสสะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าผัสสะมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีนามรูปเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่านามรูปมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่านามรูปมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีวิญญาณเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่าวิญญาณมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่ามี ถ้าเขาถามว่าวิญญาณมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีนามรูปเป็นปัจจัย ดูกราอานนท์ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยดังนี้แล จึงเกิดวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาส ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ เราได้ฟังในพระสัทธรรมที่ลุ่มลึกมากที่สุดแล้วนะคะ ดังที่พระองค์ตรัสเอาไว้เลยว่า ดูก่อนอานนท์ ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งสุดประมาณและปรากฏเป็นของลึก ดูกระอานนท์เพราะไม่รู้จริงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งธรรมะอันนี้หมู่สัตว์นี้จึงเกิดเป็นผู้ยุ่งประดุจด้ายของช่างหูกเป็นปมประหนึ่งกระจุกด้ายเป็นผู้เกิดมาเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้องจึงไม่พ้นอบายทุกขติวินิบาตและสงสารคือสังสารวัฏนั่นเองนะคะกระแสแห่งธรรมะคือปฏิจจสมุปบาทเหล่านี้ล่ะค่ะที่เป็นเหตุแห่งภพทั้งปวงเป็นเหตุนำมาซึ่งกองทุกข์ทั้งปวงตรงจุดนี้หลายท่านที่สาธยายกันเอาไว้เป็นประจำว่า วิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมีเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีแต่ในที่นี้ไม่ได้แสดงถึงสลายตนะแท้ที่จริงแล้วคำว่านามรูปนั่นแหละค่ะคือสลายตนะเพราะรูปก็คืออายตนะทั้งหลายอันประกอบด้วยจักขายตนะรูปายตนะ โสตายตนะสัททายตนะไปจนถึงมนายตนะและธรรมายตนะค่ะนั่นก็คืออายตนะทั้งหกนั้นเองนะคะฉะนั้นพระองค์จึงกล่าวว่าผัสสะมีนามรูปเป็นปัจจัยนามรูปมีวิญญาณเป็นปัจจัยวิญญาณมีนามรูปเป็นปัจจัย เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีดูกละอานนท์เพราะนามรูปเป็นปัจจัยดังนี้แล จึงเกิดวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติค่ะ จุดนี้ละค่ะที่เรากำลังจะกล่าวกันในลำดับต่อไปเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการฉะนี้เป็นอย่างไรคะฟังซ้ำสองรอบนะคะใน เรื่องของปฏิจจสมุปบาทตรงนี้อย่างไรคะ เข้าใจชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องยากนะคะ อย่างยิ่งเลย เพราะบุคคลใดที่ตรัสรู้หรือแทงตลอดปฏิจจสมุปบาท บุคคลนั้นก็คือแทงตลอดในอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ เนื่องจากปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นสองฝั่งใช่ไหมคะ สมุทัยวาระและนิโรธวาระ ในการที่ร่วมกันศึกษานี้ก็เพื่อทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกตรงตามพุทธประสงค์ เพื่อแทงตลอดในปฏิจจสมุปบาทค่ะ ในเรื่องของปฏิสนธิเป็นจิตดวงแรกที่สืบเนื่องต่อภพต่อชาติใหม่ที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตนี้ มีกัมมชกลาป3กลาปมาทบทวนกันก่อนที่จะก้าวต่อไปนะคะ อันดับแรกก็คือกายทัศกกลาป หัตถยทัศกกลาป ภาวะทัศกกลาป 3กลาปนะคะ ปฏิสนธิที่ฐีติขณะมีอุตุชกลาปเริ่มเกิด ในภวังคจิตเป็นจิตดวงที่สองในภพใหม่ และเป็นภวังคจิตดวงแรกในภพใหม่นั้น ที่อุปาทขณะของปฐมภวังคจิตนี้ จิตตชกลาปเริ่มเกิดแล้ว ซึ่งคงจำได้นะคะ จิตตชรูปเกิดที่อุปาทขณะของจิต ค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ 1. กาลละสัตตานะ เป็นน้ำใส1สัปดาห์ นี้เกิดกายทัศกกลาป หัตถยทัศกกลาป ภาวะทัศกกลาป อุตุชกลาป และจิตตชกลาป เป็นหยาดน้ำใสเหมือนน้ำมันงา 2. อัพพุชชสัตตาหะ เป็นฟองน้ำ1สัปดาห์ มีลักษณะเป็นฟองสีเหมือนน้ำล้างเนื้อ 3. เปสิสัตตาหะ เป็นเมือกไข1สัปดาห์ อาหารชักกลาบเริ่มเกิด มีลักษณะเหมือนชิ้นเนื้อเหลวๆสีแดง 4. คณะเศตตาหะ เป็นก้อนไข1สัปดาห์ มีลักษณะเป็นก้อน มีสันฐานเหมือนไข่ไก่ 5. ปสาขะสัตตาหะ เกิดปุ่มทั้ง5 1สัปดาห์ ได้แก่แขน2 ขา2 ศีรษะ1 6. ปริปากะสัตตาหะ ขยายตัว5สัปดาห์ สัปดาห์ที่6 ชีวิตตนวกกลาปเริ่มเกิด 7. จักขาทิสัตตาหะ อายตนะเกิด1สัปดาห์ เกิดจักขุทัศกกลาป คานะทัศกกลาป ชิวหาทัศกกลาป 8. ปริปากะสัตตาหะ เจริญเติบกล้า 30 สัปดาห์ 9 เกสาทิสัตตาหะ โกฏฐาสะเกิด 1 สัปดาห์ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 12 ถึง 42 ผมขนเล็บก็ปรากฏตามลำดับ รวม 42 สัปดาห์คูณ 7 เข้าไปเป็น 294 วัน 6 ในกามภูมิ 11 ภูมิที่มีกลาปเกิดได้ครบทั้ง 21 กลาป คือกัมมชกลาป 9 จิตตชกลาป 6 อุตุชกลาป 4 อาหารชกลาปอีก 2 แต่ละบุคคลก็ต้องเว้นอิทธิภาวะทัศกกลาปหรือปุริสภาวะทัศกกลาปตามควรแก่บุคคล และถ้าบุคคลใดมีความบกพร่อง เช่นตาบอดหูหนวก ก็ต้องเว้นจักขุทัศกกลาป โสตทัศกกลาป ตามควรแก่ที่สัตว์นั้นบกพร่อง มีข้อควรสังเกตอยู่ว่า ความบกพร่องนี้มีเฉพาะในกรรมชกลาปเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะรู้ได้เลยนะคะว่านี้เกิดจากกรรม และเมื่อกรรมเป็นปัจจัยให้เกิดกลาปรูปเหล่านี้ ที่เกิดจากกรรมนั้นจึงมีความบริบูรณ์ที่แตกต่างกันออกไป หรือมีความเสียหายขาดตกบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาไม่สามารถจะบอกได้เลยว่า เพราะกุศลกรรมที่ทำมาไม่บริบูรณ์พร้อม หรือถูกเบียดเบียนด้วยอกุศลกรรมค่ะ แต่จะบอกว่าเกิดจากอุตุบ้าง หรือเกิดจากอาหารหรืออื่นๆ เห็นไหมคะว่าการที่เราได้ศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่ารูปที่เกิดจากกรรมที่มันบกพร่องเสียหายนั้น ไม่ใช่เพราะอาหารไม่บริบูรณ์หรืออะไรเป็นปัจจัย แต่แท้ที่จริงก็คือกรรมนั้นล่ะเป็นปัจจัย โดยอกุศลกรรมมาเบียดเบียนบ้าง จึงทำให้อวัยวะเหล่านั้นมีความพิการหรือไม่บริบูรณ์ ไม่ว่าจะในเรื่องของลูกตา โสตประสาท หรือที่เราเรียกรวมๆว่าหู เหล่านี้เป็นต้นนะคะ แม้ส่วนของใบหูของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านนั้นใบหูด้านหนึ่งปกติ อีกด้านหนึ่งก็มีความผิดปกติ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่กระทำไว้ในกาลก่อนมาเบียดเบียนหรือตามให้ผล จึงประณีตงดงามเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ควรแล้วยังคะ ที่จะเบื่อหน่ายที่จะคลายกำหนัด ควรแล้วยังที่จะศึกษาเพื่อดับเป็นสมุจเฉท ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ด้วยการแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ยิ่งศึกษาไป ยิ่งศึกษาไป เราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามปรารถนาได้เลย เพราะมีอำนาจอยู่เบื้องหลังส่วนหนึ่ง นั้นก็คือกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่ไม่สามารถจะหยั่งรู้ได้ แม้ในชาตินี้จะมีโอกาสปรุงแต่งให้ประโยคะสมบัติเกิดขึ้น แต่หากว่าอกุศลกรรมนั้นมีกำลังมาก ย่อมไม่สามารถที่จะห้ามบาปอกุศลนั้นได้ ดังตัวอย่างแม้พระศาสดาผู้สูงสุดนะคะ ก็ยังต้องรับบาปอกุศลที่ได้ทำไว้ในกาลก่อนอันยาวไกล ตามมาให้ผล แม้พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเป็นต้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ